ในส่วนบริเวณคอนโซลนะครับ ก็จะมีตัวควบคุมนะครับในของเรื่องไม่ว่าจะเป็นตัว แพดนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ สามารถ เปิดหรือปิดแพดได้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอก็จะทำการปิดให้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อเรากดแช่ลงไปนะครับ หน้าจอก็จะปิด ให้นะครับ ถ้าเปิดแล้วก็กดปุ่มหนึ่งครั้งครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ ช่องถัดมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Air Auto นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Auto ปุ๊บ Air ก็จะทำงานแบบ auto นะครับ นี่ ช่องที่2เป็นเรื่องของการเปิดปิดแอร์นะครับ ช่องที่3นะครับก็จะเป็นไล่ฝ้านะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของโหมดพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็จะมีแบบ Eco แบบ Normal และแบบ Sport นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ถัดมาช่องกลางนะครับ เรื่องของการใช้งานในสภาพถนนที่ไม่ปกตินะครับ กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ เป็นปุ่มเรื่องของการเจนไฟนะครับ ในเรื่องของการเบรกนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตัวช่วยเบรกนะครับออโต้โฮนั่นเองนะครับ กรณีที่เราจอดติดไฟแดงนะครับ ก็จะทำการล็อกไม่ให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าให้นะครับ เมื่อเราจอดนิ่งนะครับ แล้วก็ตัว สัญญาณไฟกระจกมองข้างนะครับ กรณีที่มีรถสวนหรือเราจะสวนข้ามเลนนะครับ ถ้ามีรถมาด้วยความเร็วกว่ารถเรา หรือว่ามีรถสวนอยู่นะครับ มันจะเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ นี่ ถัดมาก็เรื่องของตัว สตาร์ทรถแล้วก็ดับรถนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว P นะครับ แบบไฟฟ้านะครับ เรากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับกรณีที่เราจอดรถ ถัดมาในเรื่องของตำแหน่งเกียร์นะครับ การเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวอนาล็อกให้นะครับ ถ้าเรานะครับ ดันไปข้างหน้าจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ กดแล้วดันไปข้างหน้าจะเป็นเกียร์ถอยครับ กดแล้วดันมาข้างหลังจะเป็นเกียร์ D นะครับ ก็จะโชว์หน้าจอนะครับ หน้าจอแผ่น นะครับ ขนาด 5 นิ้วนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ อย่างนี้อยู่ที่ตำแหน่งตัว P อยู่นะครับ ถ้าเราแตะเบรกแล้วดันไปข้างหน้านะครับขึ้นเกียร์ R ให้นะครับ หรือดันลงถอยหลังนะครับ ขึ้นตัว D ให้นะครับ ก็จะโชว์บริเวณหน้าจอให้นะครับ ถัดจากตัวเกียร์นะครับ ก็จะมีแท่นชาร์จ wireless ให้นะครับ เราสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์นะครับ ผ่าน wireless ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของช่องแอร์นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้เราจะเปิดหรือจะปิดแอร์ได้นะครับ ปิดช่องของแอร์ได้นะครับ นี่ ก็มีให้นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ตรงกลางแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่เลย